ต่อไปจะเป็นการสาธิตท่าที่ชื่อว่า leg curl นะครับ leg curl เนี่ยสำหรับท่านี้ ที่ใช้ในการสาธิตผมก็จะใช้เครื่องนี้ในการสาธิตเป็นหลักนะครับ ท่านี้เนี่ยจะได้ฝึกในส่วนของกล้ามเนื้อ hamstring หรือว่ากล้ามเนื้อหลังขาตรงนี้นะครับ จะอยู่ระหว่างข้อพับกับตรงก้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ โอเค ทีนี้ในการทำท่านี้แล้วก็ใช้เครื่องนี้เนี่ยเราจะต้องเช็คตำแหน่งตรงนี้ก่อน อันดับแรกให้เราเช็ค อ่าเบาะตรงนี้นะครับ ที่เบาะตรงนี้นะครับ ที่เราจะเล่นนะ เพราะว่าเราจะต้องนั่งให้หลังเนี่ย มัน เข้าเข้าอ่าเข้ากับที่ที่เราจะนั่งในการฝึกทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้เราผมก็จะจัดก่อนนะ โอเค ทีนี้เนี่ยในตำแหน่งนี้ผมก็จะลองเข้าไปทดสอบในการนั่งดูนะครับ อ่ะทีนี้เราก็จะมาดูส่วนที่สองนะครับ ส่วนที่สองก็คือมันจะมีคานตรงนี้นะครับ ในเครื่องบางยี่ห้อหรือบางรุ่นเนี่ย เราจะต้องปรับตรงนี้ขึ้นมาเพื่อว่า ในการออกแรงของท่านี้เนี่ยมันจะเริ่มจากตรงนี้นะครับ แล้วก็กดพับเข้ามาแบบนี้ นะครับ ก็จะได้ใช้กล้ามเนื้อในส่วนของ hamstring นั่นเอง อ่ะทีนี้ผมก็ปรับคานตรงนี้ขึ้นมานะครับ โอเค ทีนี้ผมก็ พยายามเช็คดูแล้ว โอเคว่า ตรงนี้ผมก็สามารถเล่นได้สะดวกโดยที่ตำแหน่งในการวางเท้าตรงนี้ครับ มันจะอยู่หลัง หลังเท้าตรงนี้นะ หลังขาตรงนี้ บริเวณเอ็นร้อยหวายนะครับ ที่เราจะออกแรงนะ แล้วก็เอาวางพาดไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับตรงนี้ให้เห็นเท้า มากกว่านี้อีกนิดนึง โอเค โอเค หลังจากที่เราได้ตำแหน่งแล้วก็คือตำแหน่งเอ็นร้อยหวายนั่นเอง ทีนี้ในการทำท่านี้เนี่ย เราจะต้องมีอีกตัวหนึ่งก็คือคานตรงนี้เราจะต้องล็อกขาไว้นะครับ เพราะว่าเวลาเราเล่นเราจะต้องกดขาขึ้นมานะครับ อย่างนี้ มันจะทำถ้าเกิดเราไม่ล็อกขา มันก็จะลอยขึ้นเราก็จะเล่นไม่ได้นะครับ โอเค หลังจากนั้นผมก็จะเช็คน้ำหนักนะครับ ในการทำท่านี้ หลังจากที่ผมปรับน้ำหนักเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะ set up โดยการ กระดกข้อเท้าตรงนี้ขึ้นมานะครับ เราจะเกร็ง flex ตรงนี้ไว้ตลอดนะ เพื่อลดการทำงานของกล้ามเนื้อน่องนะครับ ในการทำท่านี้ เพราะว่าเราต้องการให้โดนกล้ามเนื้อ hamstring เน้นๆเลยนะครับ อ่ะเพื่อให้โดนกล้ามเนื้อหลังขาให้ดียิ่งขึ้น และท่าให้นิ่งยิ่งขึ้น เราจะมีด้ามจับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ หรือว่าเครื่องบางแบรนด์บางรุ่น อ่าถ้าให้ดีกว่านี้เนี่ย มันจะมีด้ามจับตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะจับตรงนี้ แล้วก็ออกแรงดันกดตัวตรงนี้ให้ติดกับเบาะตรงนี้ได้เลย มันก็จะออกแรงได้ดีกว่าที่จะจับอย่างนี้นะครับ ทีนี้ข้อควรระวังในการทำท่านี้เนี่ย เวลาเราเล่นออกแรงอย่างนี้ไปใช่ไหม ถ้าเกิดเราไม่ได้เกร็งลำตัว แล้วก็กล้ามเนื้อสะโพกดีเนี่ย มันจะไหลลงไปอย่างนี้ มันจะสไลด์แล้วก็กลายเป็นว่าเกร็งหลังมันจะลอยอย่างนี้ มันทำให้ก็เสี่ยงต่อการบาดเจ็บบริเวณหลังส่วนล่างได้ ทีนี้ วิธีป้องกันก็คือ เราจะต้องออกแรงเกร็งอย่างนี้ไว้นิดนึงก็คือมันอารมณ์เหมือนดึงขาไว้ตรงนี้ครับ มันจะ active กล้ามเนื้อสะโพกที่อยู่ตรงนี้นิดนึงดึงขึ้นไว้อย่างนี้ แล้วก็ออกแรงดันตัวใส่เบาะเข้าไปหาเบาะตรงๆแบบนี้เลยนะครับโอเค อ่ะลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะเรากระดกข้อเท้าแล้วแล้วเราก็ออกแรง ดันตรงนี้ไว้หรือว่าดันตรงนี้ไว้ก็ได้นะครับผมก็จะออกแรงดันไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วผมตัวตัวผมก็จะตั้งตรงแล้วก็มองตรงไปข้างหน้าหายใจเข้าหายใจออกเกร็งลำตัวไม่ให้หลุดออกจากเบาะแล้วก็พับขาเข้ามาแบบนี้นะครับหายใจออกตรงนี้เสร็จแล้วผมจะต้านกลับมา อ่ะตรงนี้แล้วก็เหลือแผ่นน้ำหนักไว้ไม่ให้กระทบกันแล้วก็กดไปอีกรอบ ตรงนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะ อ่ะผมจะสาธิตให้ดูสองครั้งหายใจเข้าหายใจออก ต้านช้าๆ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบกดกับ อ่าตัวด้ามจับด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้ ตัวตรงไว้ตลอดเกร็งตัวติดให้ติดอยู่กับเบาะให้ได้แล้วก็หนีบเข้าเยอะๆเหมือนจะพับใส่ก้นนะครับแบบนี้เลย นะครับเพราะว่าเป็นอันเสร็จนะเสร็จแล้วเราก็ปลดอันนี้ออก แล้วก็อาจจะปลดอันนี้ลงด้วยอย่างนี้ก็ได้เพื่อความ เรียบร้อยและก็ปลอดภัยนะครับ โอเคครับสำหรับท่านี้ก็จบการสาธิตของท่าฝึกที่ชื่อว่า Leg Curl โดยใช้เครื่อง ฝึก